รายการบอกเล่า 965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ วันนี้นะคะเรามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นนักเขียนที่ดิฉันได้เกริ่นเอาไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มี ความสามารถมากมายเลยทีเดียวในการเขียนสารพัดรูปแบบเลยนะคะซึ่งนั่นก็คืออาจารย์ชมัยภรแสงกระจ่างหรือคุณไพรินทร์รุ้งรัตน์นะคะศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ปี 2557 อาจารย์มาอยู่ตรงนี้ด้วยความสดใสในวัย 70 บวกๆนะคะซึ่งถ้าไม่บอกนี่ คุณผู้ฟังไม่ได้ดูใน YouTube นี่จะไม่มีทาง เชื่อเลยค่ะว่าอาจารย์อายุถึงนั้นแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะอาจารย์ทักทายคุณผู้ฟังสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ ก็ยินดีที่ได้พบกันที่นี่นะคะ เวทีใหม่ค่ะ
<laughs> ค่ะก่อนอื่นนะคะช่วงเวลา Healthy Talk ของเราอะค่ะก็จะ เรียนถามแขกรับเชิญนะคะว่า มีคำแนะนำอะไรสำหรับคุณผู้ฟังในเรื่องของการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจแต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะเรียนถามอาจารย์ก่อนละค่ะว่า ชีวิตแบบไหนที่ทำให้อาจารย์เนี่ยเดินมาจนถึงทุกวันนี้เป็นอาจารย์ที่ยังคงสดใสอยู่ในวัย70บวกนี่ละค่ะ
ความจริงอาจจะไม่ได้สดใสอะไรมากนะคะ อาจจะแก่แบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลยก็ได้
อุ้ยไม่จริงค่ะเคยเห็นอาจารย์มานานค่ะ
คือจริงๆแล้วตอนเกิดอ่ะเป็นเด็ก ไม่ครบค่ะ เกิด7 เดือนค่ะ แล้วก็ผอมมากผอมมากๆ
ค่ะ
แล้วแม่บอกว่าตอนเกิดมาเนี่ย
อ๋อค่ะ
ไม่ค่อยจะ คือ ไม่ค่อยจะกินอะไรอ่ะ แล้วก็กินแต่น้ำอัดลมสมัยก่อนเขาจะเรียกน้ำมะเน็ดอ่ะ
อืม อ๋อค่ะ
กินแต่น้ำมะเน็ดอ่ะผอมแห้งมากเลยขนาดว่า
ค่ะ
ยายเรียกขอโทษนะคะคำของคนโบราณเนาะอีไม้เสียบผี
ค่ะ
เรียกอีไม้เสียบผี
ว่า
ผอมแห้ง
<laughs> คำโบราณ
เอาสมุดพกมาดูเนี่ยตอนที่ อยู่สักประมาณป.5 ป.5 ป.6 ก็คือม.1 ม.2 สมัยนั้นเนี่ยน้ำหนักอะ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณ18 กิโลครึ่งอะค่ะ
โอ
มันเล็กมาก
้ ตัวเล็กมาก
ถือว่าเป็นคนตัวเล็กมาก
ลมแรงๆปลิวเลยนะคะอาจารย์
ใช่แล้วก็แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นลูกชาวสวน นะคะแม่
ค่ะ
เป็นครูก็จริงแต่ว่ามีสวนยาย ก็มีสวนนะคะเพราะฉะนั้น เวลาเล็กๆเนี่ยเราก็จะต้อง เหมือนกับมันอยู่ในสวนมันอยู่กับอากาศเราวิ่งไปมาอยู่ในสวนได้และไอ้ผอมเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหา
ค่ะ
มันก็เป็นว่าผอมนั่นแหละแต่ว่าเราก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะแล้วก็ยายก็ใช้งานตามปกติคือ
ค่ะ
จำได้ว่าเวลายายเดินจากบ้านลูกสาวหลังนี้ไปอีกหลังนึงถ้าเราอยู่กับยายเนี่ยยายก็จะพาเดินไปด้วยเนี่ยแล้วยายก็จะให้เราแบกผ้าเองคือไม่สมัยก่อนไม่มีกระเป๋านะคะยายก็จะเอาผ้า
อืม ค่ะ
มาแล้วยายก็เอาไม้คานให้อันนึงแล้วก็ให้ลูกหลานเนี่ยสะพายไปจำได้ว่าน้ำตาร่วงเลยนะเพราะว่าเจ็บไหล่
อืม
รู้สึกโมโหมากเลยแต่ยายก็ดู
อืม ค่ะ
ก็มันก็เหมือนกับ
อ๋อ
โตมากับธรรมชาติอะนะโตมาด้วยความอดทนต้องเรียนท่านผู้ฟังว่าโตมาด้วยความอดทน
ค่ะ
มากๆเลยคือสามารถทำอะไรได้ทำเองได้ซักผ้าเองทำอะไรเองได้หมดแล้วก็ในขณะเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ก็อ่านหนังสือนะคะ
อืม
อ่านหนังสือเวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยเราก็จินตนาการไปกับบ้านเราอะ เวลาอ่านหนังสืออ่านนิยายเรื่องนึงนะคะโอ้มีลำธารเราก็ลำธารหลังบ้านเราจริงๆไม่ใช่นะหลังบ้านเราเป็นร่องน้ำร่องน้ำที่มันไหล
ค่ะ อืม อืม
เขาก็จริงแต่มันไม่ใหญ่มากอะแต่เราก็จินตนาการว่ามันก็คือลำธารในนิยายเรื่องนั้นแหละแล้วดอกไม้สีชมพูโอ้บ้านเราก็มีดอกไม้สีชมพูอันนี้แหละใช่เลย
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
คือมันเหมือนกับเราเอาไอ้ภาวะของการอ่านเนี่ยมาใช้กับตัวเองตลอดเวลา แล้วก็สมมุติตัวเองเป็นนางเอก
อืมค่ะ
คิดว่าตัวเอง จะเรียน คือนางเอกเขาผอมใช่ไหมเราก็ผอมก็ใช้ได้แล้ว
ค่ะ
แล้วนางเอกมีไว้เราก็มียายก็ใช้ได้อีกก็นางเอกผิวเขาบอกว่าเหลืองเหลืองเราก็มาดูเราดำๆเหลืองๆก็เอาละเอาใช้ได้อีกเหมือนกันเหลือข้อเดียวค่ะที่จะต้องเป็นนางเอกได้ก็คือต้องเรียนอักษรศาสตร์
<chuckles> ค่ะ
ในเรื่อง
อ๋อ
เอกเรียนอักษรศาสตร์แล้ว
ค่ะค่ะ
ฝันเลยอุ้ยเราต้องไปเรียนอักษรศาสตร์บอกพ่อพ่อจะไปสอบเข้าโรงเรียนเตรียมน่าจะทำนู่นทำนี่คือมันเหมือนกับว่าเราสามารถเวลาเราอยู่ในสวนเนี่ยเราสามารถฝันหรือเราสามารถ
ค่ะ
ใช้ชีวิตได้อย่างตามสบาย นะคะแล้วก็ข้อ
อันนั้นคืองานเขียนเรื่องแรกเหรอคะอาจารย์เป็นนิยายหรือเป็น <chuckles> เรื่องแรกของอาจารย์ใช่ไหมคะ
นิยาย อ่านนิยายเรื่องรถเมล์สายพระพุทธบาทของคุณสุพรบุญนาคและจินตนาการเนี่ยยังไม่ได้เขียนเลยตอน
อ๋อ อ๋ออ๋อยังไม่ได้เขียนค่ะค่ะ
อยากจะไปเรียนอักษรศาสตร์เหมือนนิยายเหมือนนางเอก
อืมค่ะ
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าบ้านเนี่ยห่างจากโรงเรียนประมาณ3 กิโล คือเป็นสวนเนี่ยอยู่ในอำเภอเมืองก็จริงแต่มันเป็นสวนใช่ไหมคะก็มีทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนเรียกทางลูกรัง แม่ให้ขี่จักรยานไปค่ะเพราะฉะนั้นฉันขี่จักรยานไปโรงเรียน3
อืม
กิโลกับพี่สาวเนี่ยทุกวันน่ะ ไป
ค่ะ
3 กิโลกลับ3 กิโลเพราะฉะนั้น
อืม
ใจร่างกายตัวเองเลยว่าทำไมถึงอึด ทำไมถึงทน
แข็งแรง
เพราะว่าตอนเล็กๆทำงานตอนเล็กๆทำช่วยตัวเองแล้วคุณครูก็ชอบใช้มากเลยคุณครูจะเอ็นดูมาก
อืม ค่ะ
เอาไปซื้อกาแฟเย็นหน่อยขี่จักรยานไปซื้อเลยอย่างเงี้ย มีจำได้เลยว่าเราใช้ความเคลื่อนไหวของร่างกายเราตลอดเวลา ทีนี้พอเวลา
ค่ะ
เรามาเรียนกรุงเทพเนี่ย มาเรียนกรุงเทพมาอยู่หอพักมาอะไรแต่ตอนนั้นมันอาจจะเป็นยังเป็นเด็กเนาะมันก็ไม่ต้องออกกำลังอะไรใช่ไหมคะแต่ว่าเราจะไม่เลิกปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน
ค่ะ
ฉันจะเป็นคนที่ได้ชื่อว่ามีเพื่อนเยอะมาก มีเพื่อนเยอะมากแล้วก็รู้จักเขาไปทั่วทุกคนจะถามว่าทำไมรู้จักเขาไปทั่วก็เพราะเราไปเข้าทุกกิจกรรมไงคะ เขาไปปลูกข้าวโพดกันไปด้วย เขา
อือฮึ
เป็นกลุ่มพุทธนะคะกลุ่มพุทธเราก็เข้ากลุ่มพุทธกลุ่มวรรณศิลป์เราก็เข้ากลุ่มวรรณศิลป์
ค่ะ
กลุ่ม ค่ายอาสาสมัครเราก็ขอเข้าค่ายอาสาสมัครด้วยคือเราจะทำทุกอย่างที่เราอยากทำมันเหมือนกันมันใช้ชีวิตเต็มที่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
มีเพื่อนเยอะ แต่เพื่อนจะรักหรือไม่รักไม่รู้นะแต่มีเพื่อนเยอะกันแล้วกันนะคะมันก็เลยสบาย
ค่ะ <chuckles>
ทีนี้พอเวลาที่เรา มาเขียนหนังสือเนี่ยนะคะตอนแรกมันการเขียนหนังสือเนี่ยในฐานะที่เป็นนักอ่านคือเล่นอ่านหนังสือเยอะแล้วก็พอเวลามาเขียนหนังสือเราก็ใช้ความเป็นนักอ่านนั้นนะเริ่มต้นด้วยการเขียนบทวิจารณ์ คือวิจารณ์หนังสือ
อืม
นะคะวิจารณ์หนังสือการวิจารณ์หนังสือเนี่ยมันทำให้เหมือนแค่สมองเราทำงานไม่หยุด
ค่ะ ค่ะ
คือเราอ่านแล้วเราก็ต้อง คิดวิเคราะห์แล้วก็เขียน
วิเคราะห์
คิดวิเคราะห์แล้วก็เขียนคิดวิเคราะห์ตัวสมองทำงานไม่หยุดเลยทำงานอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อสมองทำงานอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะร่างกายเราโดยอัตโนมัตินะคะมันก็จะมี การเคลื่อนไหวอยู่แล้วทีนี้ ข้อสำคัญก็คือว่าเดนเป็นคนบ้านนอกที่มาอยู่กรุงเทพ การเป็นคนบ้านนอกมาอยู่กรุงเทพเนี่ยมันทำให้เราต้องสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองเราก็ไม่มีรถนะไม่มีรถไม่มี
ค่ะ
คือต้องใช้ชีวิตอย่างขึ้นรถเมล์ทำอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอตอนที่มาแต่งงานสามีก็เป็นคนบ้านนอกอีก คือทั้งสองคนก็เป็นคนบ้านนอกเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่า
อืม ค่ะ
เราใช้ขาเราเยอะนะ แต่ก็ตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่าการที่เราใช้ขาเราเยอะเนี่ยมันเป็นประโยชน์
ค่ะ
คือเราเดินเยอะ
อืมค่ะ ค่ะ
เราเดินเยอะตอนนั้นยังไม่มีรถไฟฟ้านะมีรถเมล์เราก็คือรถเมล์อะไร เคยล้มบนรถเมล์ด้วยนะคะเท่มากเลย
อุ๊ยอุ๊ย
คือรถเมล์เนี่ย เวลาเราจะลงเนี่ยเราก็ลดมือลงใช่ไหมเราลดมือลงจากราวแล้วกำลังจะก้าวลงแล้วรถเมล์เบรกค่ะ
ค่ะ
รถเมล์เบรก
อืม
รถเมล์เบรกเราก็ลงไปนอนอยู่บนไอ้ตรงคนขับอ่ะมันจะมีไอ้ถังๆอะไรเขาที่เขาไว้ปิดเครื่องอ่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ไปนอนค่ะขึ้นไปนอนอยู่บนนั้นเรียบร้อยแล้วก็ตบตาคนขับ
ค่ะ แล้วมี <chuckles>
หนึ่งที
แล้วมีพระเอกมาประคองไหมคะอาจารย์
มาประคองค่ะแล้วด้วยตอนนั้นรองเท้าส้นสูงเลยอ่ะ
อุ๊ย อุ๊ย
จำภาพ
อุ๊ย แรง
แต่ว่าไม่เจ็บ
เจ็บอืม
เพราะว่ามันนอนไปบนนั้นไงแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
ได้รู้สึกว่าโอ้ชีวิตเรานี่ระหกระเหินน่าดูอะไรทำนองเนี้ยนะคะแต่ว่า
ค่ะค่ะ
ทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันเหมือนกับเป็นความทรงจำที่
ค่ะ
ถึงวันหนึ่งคือเราไม่เคยโกรธอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่โกรธนะที่ล้มแล้วไม่โกรธนะก็ทำไมเธอเบรกตอนนี้แต่หมายว่าเราไม่ได้คิดว่า เครียดแค้นจนฉันจะต้องไม่ขึ้นรถเมล์เธออีกอะไรเงี้ยมันไม่มีอ่ะมันเหมือนกับยอมรับอ่ะได้ไม่คนยอมรับอะไรง่ายสิ่งเนี้ยฉันคิดว่าการยอมรับอะไรง่ายเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราคลี่คลาย
ค่ะ
แม้กระทั่งเมื่อ
อืม
เจอปัญหาใหญ่ที่สุด ตอนที่เมื่อกี้
ค่ะ
คุณปูก็บอกแล้วใช่ไหมว่าเคยเจอปัญหาอุปสรรคในชีวิตเนี่ยตอนถูกคดีความ
ค่ะ ใช่ค่ะ
การถูกคดีความเนี่ย
ค่ะ
จริงๆควร จะ มุดหัวลงไปในรูเลยนะแล้วไปอยู่ในอะไรสักอย่างนึงเพราะว่ามันเป็นคดีใหญ่มากนะคะแล้วก็ เปลี่ยนชีวิตเราเลยอ่ะคือเราเปลี่ยนชีวิตเราจากที่เราเป็นเรารับราชการอยู่เนี่ยเราต้องออกจากราชการนะคะแล้วก็มาขึ้นศาล แล้วก็ไม่รู้ว่าชีวิตจะไปแบบไหน
อืม
แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นเนี่ย
ค่ะ
เราใช้เวลาในการปรับตัวสั้นมาก นะคะคุณ
อืมค่ะ
สามีที่เป็น คนร่วมชีวิตเราเนี่ยก็พูดดีมากคือสมมติครั้งแรกเราไม่อยากออกไปเจอคนเลยนะเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหเรามีเรื่องที่มันโหดร้ายมากแล้วก็อับอายมากอัปยศมากนะถูก
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นข้าราชการแล้วถูกจับในคดี เครื่องราชอิสริยาภรณ์เนี่ยนะคะแล้วก็ ตัวสามีก็ถามบอกว่าทำผิดหรือเปล่า ที่ไม่อยากไปเจอใครเนี่ยทำผิดหรือเปล่าก็บอกก็ไม่ได้ทำ
ค่ะ
เมื่อไม่ได้ทำแล้วเนี่ย แล้วจะไปกลัวอะไรบอกก็กลัวคนอื่นเขาว่าเราทำแล้วเราทำหรือเปล่าบอกไม่ได้ทำแล้วใครรู้แล้วเรารู้ไหมก็ถ้ารู้ชัดเจนก็ทำเลยออกไปเลย
ค่ะ อืมอืม
คือสามีให้กำลังใจบอกเราก็ออกไปเลยค่ะ
โอ้ดีจังค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปเจอคนเนี่ย ทุกคนจะเหมือนจะเกรงใจเราอะว่า
ค่ะ
อย่าไปถามเลยเรื่องเนี้ยเดี๋ยวเธออายอย่าไปพูดกับเธอเลยอะไรเงี้ยแต่เราเนี่ยพร้อมที่จะพูด
ค่ะ ค่ะ
เรามีความพร้อมเรามีความรู้สึกว่าเอาเหอะถามก็จะตอบให้นะว่าตอนนี้ขึ้นศาลถึง
ค่ะ ค่ะ
5,000 ครั้งอะไรเงี้ยก็สามารถพูดได้ตามปกติแม้ว่า
ค่ะ ค่ะ
ลึกๆเราอาจจะรู้สึกเจ็บปวดเราอาจจะรู้สึก
ค่ะ
เบื่อรำคาญเครียดเพราะมันยาวนานไม่รู้สิ้นสุด
อืม ค่ะ
ยาวมากค่ะศาลเนี่ยขึ้นชั้นต้นอยู่ทั้งหมด17ปี
ค่ะ
นั้น17 ปีเนี่ยก็คือชีวิตเราต้องแบ่งเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็คือไปสู้อยู่กับความทุกข์ที่ต้องขึ้นศาลแต่อีกส่วนหนึ่งคือเราถามตัวเองว่าเราจะใช้ชีวิตยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะเดินไปข้างหน้ายังไงเพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราเดินได้มันก็ไปสอดคล้องกับสิ่งที่เราชอบตอนเด็กๆก็คือการเขียนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ แล้วพอดีบังเอิญเดนมีคอลัมน์วิจารณ์หนังสืออยู่ในนิตยสารอยู่แล้วนะคะตั้งแต่เรียนจบ
ค่ะ
เป็นไพลินลุงรัตน์อยู่แล้วนี่เป็นไพลินลุงรัตน์เดียวเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันไม่พอที่จะใช้อยู่ใช้กินในชีวิต ก็
ค่ะ
ได้รับความเมตตาจากคุณสุพัฒน์สวัสดีรักษ์บก.สกุลไทยชวนให้ไป
ค่ะ ค่ะ
ช่วยทำงานให้สกุลไทยแล้วก็ยื่นโอกาสให้ว่าจะเขียนนิยายไหมถ้าจะเขียนนิยายเขียนฉันมันทำหมดเลยค่ะนิยายบทกวีสารคดีคืออะไรที่เขียนได้อะไรที่รู้สึกว่าทำให้เราสามารถนอกจากดำเนินชีวิตแล้วยังสามารถคลี่คลายตัวเราได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ทำหมดเลยเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ
ไอ้ที่เราทำทั้งหมดนั่นแหละมันเลยกลายเป็น ต้องบอกคุณปูว่ามันเป็นกองภูเขา เป็นภูเขาโดยไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวจริงๆนะพอมาดูตายตายเราเขียนหนังสือไป90เล่มเขียนได้ยังไงเนี่ย90เล่ม
อืม ค่ะ <chuckles>
มันได้ยังไงเนี่ยในแค่ช่วงชีวิตที่ผ่านมาช่วงหลังเนี่ยก็คือ20ปีเนี่ย
ค่ะ
นะคะแล้วเราทำได้ขนาดนี้เพราะอะไรเพราะว่าผู้ใหญ่ให้โอกาส
ค่ะ
มันเหมือนกับเราได้รับโอกาสและในขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่เริ่มมีคดีความเนี่ยก็ได้รับความเมตตาจากอาจารย์รัญจวนอินทรกำแหงนะคะท่านน่ะ
ค่ะ
คือ ตอนหลังได้ไปปฏิบัติธรรมกับท่านแต่ก่อนที่จะปฏิบัติธรรมเนี่ย
ค่ะ
ตั้งคำถามง่ายๆให้เลยท่านถามว่า
ค่ะ
ไมพรชีวิตที่เปลี่ยนอันเนี้ยที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยเหมือนตกนรกไหม โอ้โหคุณครูตอนที่ได้ยินคำว่าเหมือนตกนรกไหมครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกตกอ่ะ
ค่ะ โดน
เราตกใจมากเรารู้สึกเลย
ค่ะค่ะ
เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นสักหน่อยแต่ว่าเราปฏิเสธคำของอาจารย์ไม่ได้
ค่ะ
คือเรามีความรู้สึก
ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันเป็นความจริงอ่ะ ใช่เราเปลี่ยนสถานะจากที่เราอยู่สุขสบายเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นคนที่เหมือนอยู่ในนรกและอาจารย์ก็เลยอธิบายเรื่องความทุกข์ความสุขแล้วก็สอนเรื่องการปฏิบัติ
ค่ะ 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 อืม
คือปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ว่า อาจารย์มาสอนเรา7 วันแล้วเราจะโอ้สบายใจมันไม่ใช่ตอนแรกดิฉันเข้าใจว่าแหมถ้าปฏิบัติธรรมแล้วนี่ฉันจะรู้สึกว่าคดีความก็สิ้นสุดอะไรอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ อื้อฮือค่ะ
แต่จริงๆมันไม่ใช่มันเป็นการยอมรั
ค่ะ
บสิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับว่าชีวิตมันต้องมีทุกข์
อืม
แล้วเราจะเผชิญกับความทุกข์นั้นอย่างไรโดยไม่เจ็บปวดหรือไม่ถึงขนาดที่ว่าทำให้ชีวิตตัวเองเสียหายนะคะก็นั้นก็อยู่กับคดีความไปนั่งฟังศาลชนิดที่ตั้งแต่เขียนบันทึกจดทุกคำที่ศาลพูดจนกระทั่งเหลือไม่กี่คำที่ศาลพูดจนกระทั่งลองวาดรูปศาลดูจนคือทำทุกอย่างที่เราจะรู้สึกว่าเราสามารถที่จะทำได้นะคะอยู่
ค่ะ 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 อืม อืม อืมค่ะ
แล้วก็ ยอมรับค่อยๆยอมรับเรื่อยๆยอมรับแม้กระทั่งว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่ายังไงเราก็คดีสิ้นสุดแล้วเราต้องไม่เป็นอะไรตอนแรกเป็นอย่างนั้นเลยคิดไว้มั่นใจมากพออยู่สืบไปนานๆเอ๊ะ
ค่ะ
โลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนเลยนะที่เราคิดว่าเราไม่ผิดเลยเนี่ยศาลอาจจะตัดสินให้เราผิดก็ได้โอ้เราก็รู้สึก
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันผิดก็ต้องยอมรับทำยังไงถ้ามันเกิดขึ้นมาจริงๆเราก็ต้องยอมรับมันจะค่อยๆจัดลำดับของมันไปเองนะคะจนกระทั่งตอนที่ศาลชั้นต้นตัดสินเนี่ยตอนนั้นผ่านไป17ปีเนี่ยดิฉันศาลตัดสินยกฟ้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาการดีใจเนี่ยน้อยกว่าที่คิดเยอะมากเพราะว่าคนในคดีเนี่ยถูกตัดสิน
อืม
50 ปี เขาเรียกอะไร
อืม
พันปีแล้วก็ลดโทษให้กึ่งหนึ่งของ50
ค่ะ
ปีเนี่ย เรียนรู้สึก
ค่ะ
ลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือพันปีค่ะตัดสิน 2,000 ปีลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือพันปีแล้วก็
อ๋อค่ะ
เนื่องจากว่าสามารถตัดสินหรือว่าสามารถให้จำคุกได้เพียง50 ปีก็เหลือ50 ปี เราไม่มีความภูมิใจในการยกฟ้องของเราเลยเรามีแต่ความทุกข์เรารู้สึกว่าโอ้โหนี่
ค่ะ
ทุกข์ของคนอื่นนี่มันมหาศาลน่ะ นะคะแต่ว่าเราก็เรียนรู้แล้วก็ยอมรับในที่สุดจริงๆศาลก็ยกฟ้องจน
ค่ะ
ศาลยกฟ้องเด่น2ศาลแล้วก็เด่นก็ไม่ต้องขึ้นศาลอีกนะคะแต่ศาลฎีกาเนี่ยท่านก็ยกฟ้องหมดทุกคนนะคะ
ค่ะ
คือมันก็เป็นความในสุดท้ายอะแต่ว่าตอนนั้นน่ะคือ23
อืมค่ะ
ปีนะคะ23 ปีนี้ระหว่างที่
ค่ะ อืม
เราทำความเข้าใจกับเรื่องความทุกข์นั้นเนี่ย ร่างกายเราก็ทำงานไปด้วยนะคะเพราะว่าคุณปูถาม
ค่ะ ค่ะ
การดูแลตัวเองใช่ไหมคะจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
อยู่กรุงเทพ นะเดนเนี่ยเป็นคนที่ เคยขับรถเป็น ต้องบอกเคยขับรถเป็นตอนหลังขับรถไม่เป็นขับรถไม่ได้แล้วเพราะว่าขับไปแล้วสามีดุว่า
ค่ะ
เหมือนกับขับไม่ดีอ่ะ ขับไม่ดีมันก็คนอยู่บ้านเดียวกันเนาะขับไม่ดีมันก็เลยไม่ดีไปเลยอ่ะนะคะแล้วก็เลยไม่ได้ขับทีนี้ไม่ได้ขับก็ไม่เป็นไรตอนหลังมันก็มีรถไฟฟ้ามีอะไรเดนก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถใช้รถไฟฟ้าได้ปรากฏก็ได้ใช้ก่อนโควิดนี่ชมัยพรนี่ขึ้นรถไฟฟ้าคล่องมาก
ค่ะ
ทุก
อ๋อค่ะ
บนข้างล่างแล้วก็ข้อสำคัญที่เป็นคนหลงทางอันนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาที่ดูเหมือนเป็นปัญหาใช่ไหมคะแต่กลายเป็นทำให้สุขภาพดีคือหลงทางง่ายมาก
คือเดิน <chuckles>
ถูกต้องค่ะหลงมากแล้วเวลาหลงเนี่ยเมื่อแรกๆเนี่ยจะรู้สึกโกรธตัวเองที่หลงตอนหลังทำใจอย่างนี้ค่ะ เมื่อหลงเนี่ยให้ดีใจว่าเรากำลังจะได้ก้าวเพิ่ม
ค่ะ ได้เดิน
ได้เดินเด่นจะ
ค่ะ นับก้าวอาจารย์นับก้าว <chuckles>
มีนาฬิกานับก้าวแล้วก็ถ้าหลงทางเมื่อไหร่จะรู้สึกดีใจโอ้ยได้แล้ววันนี้ได้
ค่ะ
6,000 8,000 9แล้วได้ 7,000 โอ้ยภูมิใจมากนะคะมันทำให้ไอ้สิ่งที่เราเคยเครียดอะที่เรารู้สึกว่าใช้ไม่ได้อะชีวิตแบบนี้ทำไมหลงได้ตลอดชีวิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันดี
ค่ะ
คือบางทีหลงง่ายนะคุณปู เข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าห้องน้ำโรงแรมเนี่ยเน้นออกเกือบไม่ถูกเนี่ยเพราะว่าเดินแล้วงง
ค่ะ
อ้าวตายละ
ค่ะ
ไหนเดินไปลูกถาม
<chuckles>
ไหน แม่จะเข้าไปทางนั้นทำไมทางนั้นมันเป็นทางไปถังขยะแล้วมั้งเนี่ย มันรู้หลง
<chuckles> อาจารย์คะปูเข้าใจดีเลยค่ะโลกเดียวกับอาจารย์เลยค่ะ
เหรอคะงั้นก็ต้องสุขภาพดี
<chuckles> จอมยุทธไร้ทิศทาง <chuckles>
ใช่
ค่ะ
แต่ว่าการเดินเนี่ยมันช่วยได้มากแล้วเด่น
ค่ะ
มีอีกอย่างนึงที่ทำสม่ำเสมอมากก็คือไปหาคุณหมอเป็นประจำจริงๆเป็นคนมีโรคนะคะเป็นคนมีโรคตอนอายุสัก50เนี่ย
อืม
ความดันขึ้น ความดัน
ค่ะ
สาเหตุที่ความดันขึ้นเนี่ยจริงๆก็เราไม่รู้หรอกว่าไอ้ความดันนี้มันคืออะไรไม่รู้จักอะไรทั้งสิ้นแต่ว่า
ค่ะ
ถูกแมวคือที่บ้านชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เลี้ยงสัตว์เยอะละคุยกับหมากับแมวเป็นประจำเอามันมาเขียนจนกระทั่งมันก็คงอยากเรียกค่าเรื่องเต็มทีละนะคะ
ค่ะ อืม <chuckles>
เนี่ยก็ได้
ค่ะ <chuckles>
แมวใหม่มาแมวใหม่แมวเก่ามันก็กัดกัน พอมันกัดกันเราก็ไปหิ้วมัน ก็ไปหิ้วมันขึ้นมาพอหิ้วมันขึ้นมามันก็กัดเราสิคะเพราะว่ามันไม่รู้ว่าใครหิ้วมันไม่รู้ว่าเจ้าของหรอกมัน
ค่ะ อืมค่ะ
พอมันกัดเนี่ยแมวกัดนี่มันจะลึกมากแผลมันจะเจ็บ ก็ไปหาหมอ
อืม ค่ะ
หมอก็ความดันอ้าว ความดันขึ้น160ตอนนั้นนะ หมอบอกว่าโอ้พี่มองต้นไม้มั่งนะอะไรอย่างเงี้ยพี่หมอเขาก็นึกว่า
อ๋อ
เขียนหนังสือแล้วเครียดพี่มองต้นไม้มั่งความดันขึ้นและอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วไปเล่าให้คุณหมออีกคนฟังคุณหมอที่เป็นนักเขียนก็ตกใจมากบอกว่าไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องไปโรงพยาบาลเลย ไปโรงพยาบาลเลยนั้นผ่านไปอีกอาทิตย์นึงนะคะพอไปโรงพยาบาลเนี่ยมันสูงจริงๆ คือมันขึ้นถึง200โดยที่ยังเดินเป็นปกตินะคะเดินเข้าโรงพยาบาลร่าเริงเบิกบานมากหมอวัด
ค่ะ ค่ะค่ะ
หมอเรียกรถเข็นมาให้นั่งบอกนั่งทำไมอะหมอเมื่อกี้ยังเดินมาเลยหมอบอกคุณต้องนั่งเพราะว่าคุณ เป็นมากนะครับคนอื่นนะเขาล้มไปแล้วนะบอกอ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ล้มก็
ค่ะ ค่ะ แล้วในที่สุดมันเกิดจากอะไรอะคะอาจารย์
หมอว่าพี่เดาว่าน่าจะยุ่งอ่ะ น่าจะยุ่งแล้วก็เป็นคนประเภท
อ๋อ
ทำอะไรหลายๆอย่าง
หลายเรื่อง
ทำอะไรหลาย
อืมค่ะค่ะ
ที่เป็นคนประเภทที่จัดระเบียบชีวิตแบบนี้ค่ะแต่ทำอะไรนี่เรียงลำดับมาเลยแล้วก็ทำไปเรื่อยๆหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยความดันขึ้นแต่ว่าพอคุณหมอคุมความดันได้ก็โอเคนะคะแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากว่าเราเป็นคนกลัวโรคภัยไข้เจ็บเนาะก็เลยไปหาหมอเป็นประจำค่ะคือไม่เคยไปซื้อยาความดันเอง
อืม
สมมติว่าคุณหมอนัดว่าเดือนนึงมาหาก็ไปทุกเดือนเลยเป็นอย่างเงี้ยไปทำไปทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนหลังคุณหมอก็มาตรวจเจอวันหนึ่งว่า
ค่ะ ค่ะ
มีลักษณะมีตับอักเสบเราก็ถามว่าไอ้มันเกิดได้อะไรหมอก็ถามพี่ไปกินอะไรผิดปกติมา
อืม
เราก็มานั่งคิดนะไม่ได้กินอะไรผิดปกติเลยหมอแค่กินไอ้
ค่ะ
อะไรนะเขาเรียกแคปซูลแปะกล้วยอ่ะ
อา มีผลกับตับ
มีผลกับตับอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ไปหาหมอจนรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติในชีวิต
อืม ค่ะ
แต่ว่า
อืมค่ะ
ไม่มีอะไรที่มันเป็นตัวร้ายแรงมันเป็นเรื่องตัวปกติ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่า
อย่างเงี้ย
ชีวิตในวัยนี้ของอาจารย์ก็มีคุณภาพ ที่ดีมากๆเลยนะคะโดยที่ทุกอย่างเนี่ยมาจากการ ความแข็งแรงอดทนตั้งแต่เล็กจนโตแล้วก็การบริหารสุขภาพจิต สุขภาพกายที่ควบคู่กันไปนะคะ อาจารย์ก็เป็นตัวอย่างวันนี้อาจารย์มาเป็นตัวอย่างหนึ่งในชีวิตที่ เหมือนที่เขาคุยกันนะพูดกันว่าการใช้ชีวิตนี่เหมือนการเดินเรือบางครั้งเราก็ต้องเจอกับคลื่นลมบ้างไม่มากก็น้อยอย่างที่อาจารย์เจอนะคะถ้าคิดดีอย่างอาจารย์ชีวิตก็จะมีความสุขผู้ฟังก็สามารถที่จะหาความสุขได้ง่ายๆรอบๆตัวจากตัวอย่างของอาจารย์วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะชมัยพรแสงกระจ่างหรือ
พอแล้ว
คุณไพลินรุ้งรัตน์นะคะศิลปินแห่งชาติของเรากราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
รายการบอกเล่า965 A Day in the Life ช่วง Healthy Talk